สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับ ว้าว มาฮอดแถวนี้เขาเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับพี่น้องนี่ อยู่ที่ทุ่งนาบ้านทุ่งหลวงนะครับ นี่มาเฮ็ดอีหยังไก่เนาะพี่น้อง กลับมาจากหนองคายกับไหลๆเลาะๆมาเรื่อยๆนะครับอ้าวก็เลยวันนี้เลยจะแวะมากินข้าวร้านน้องทรายเปิดใหม่นะครับ อยู่ อบต.ทุ่งหลวงนะครับนี่ อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวงนะครับ เลาะมาไกลเนี่ยจากหน้อยนะทางผ่านนะครับพี่น้องเพราะว่าคันเลาะมาจาก ทาง เข้ามาทางบ้านเราโพสีบ้านเนี่ยนี่ มันก็จะผ่านทุ่งหลวงนะครับ ก่อนที่จะผ่านไปทางเชียงอาจ บ้านเราบ้านฝ่ายแล้วก็ไปโผล่ตรงโรงเหล้านะครับ พี่น้องเนาะอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งหลวงนะครับบรรยากาศสบายๆเนาะลมเย็นๆแล้วพี่น้องนะครับ ทั้งนี้นะ มันเป็นทุ่งเป็นอย่างเป็นทุ่งเนาะ ว่ามีอย่างบังก็โอ้รับลมเย็นสบายนะครับพี่น้องอ้าวเนาะเนี่ย แล้วก็ หลายๆคนที่ว่าถามแต่ว่าปานใดด้านลาวจะเปิด เขากำหนดการออกมาแล้วนะครับ เพราะก็คือว่าจะต่อ ปิดด่านอีก2 เดือนนะครับ จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะครับพี่น้องก็จะเป็นเดือนพฤศจิกาและก็เดือนธันวานะครับที่ว่าเพิ่นจะปิดด่านอยู่ คนลาวก็ยังข้ามมาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะคนไทยก็ข้ามไปบ่ได้ก็อดทนอดเอาจักหน่อยนะครับ ผมก็โอ้อยากไปรออยากไปหาญาติพี่น้องทางพุ่นคือกันนะครับมันบ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะแล้วก็ เอาบ่ค่อยได้มาคุยกันปานใดนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆเนาะพี่น้องเนาะเอา ฝากติดตามกันด้วยจ้ากับเพจโพนพิสัยบ้านเฮานะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพจนะครับนี่ ขอบพระคุณร้านดีดสดิ้งยำแซ่บที่อุดรธานีนะครับพี่น้องเป็นผู้สนับสนุนเพจของเราอย่างเป็นทางการนะครับ ล่าสุดเนาะที่ว่าแอดมินไปรีวิวร้านอาหารของเพื่อนให้นะครับ เป็นพี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะครับแล้วก็มันเปิดร้านเนาะเขาก็เลยไปอยู่หลังโรงเรียนราชินูทิศนะครับพี่น้องแถวๆโอชิเนะนะครับอ่ะแวะไปได้เนาะบรรยากาศเรียบหรูราคาไม่แพงนะครับกับ ดีดสดิ้งยำแซ่บนะครับนี่รวมพลคนสดิ้งไปเจอกันได้มาของแซ่บๆนัวๆกลับไปได้นะครับพี่น้อง มีอาหารแซ่บๆแบบนั้นเลยที่อุดรธานีนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอบพระคุณร้านฮักน้ำภูกระแตนะครับ นี่โอ้เป็นยามทำไมลมเย็นดีเอ้า ฮักน้ำภูกระแตจะมีบุฟเฟ่หมูกระทะเพียง139 บาทนะครับ โอ้แอบแอบจอบเมืองบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนงามงาม นี่บุฟเฟ่หัวหมูกระทะเพียง 139 บาท มีฮอตกุ้งปลาหมึกด้วยพี่น้องเด้อบ่แพงด้วยน้ำจิ้มเด็ดๆนะครับ ทางหน้าภูกระแตอยู่ที่ตีนภูกระแตนะครับ ลงเนินภูกระแตไปอยู่ซ้ายมือมีป้ายใหญ่ๆบอกนะครับ ฝากไว้ด้วยกับฮักน้ำภูกระแตนะครับอ้าวแล้วก็ขอบพระคุณนี่ร้าน NT Tattoo นะครับนี่ อ้าวจอบเมืองบ้านเพิ่นไปน้ำ จะมีเสริมสวยครบวงจรนะครับ พร้อมด้วยทำเล็บจ้า แล้วก็ตอนนี้นี่สักคิ้วถาวรนี่ สวยๆเลยโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ ติดตามกันได้กับเพจ พลพิสัยบ้านเฮาแล้วก็นี่ใน Facebook ของช่างติ๋วพรพันธ์เวียนวันนะครับแล้วก็ช่างนัทพลพิสัยนะครับ นี่มีสักลายสวยงาม สักลายมงคลนะครับฝากไว้ด้วยจ้ะอยู่ที่บ้านดอนโพนะครับ เลยสี่แยกพญานาคสี่แยกพิสัยเวียนไปทางเข้าไร่นะครับพี่น้องประมาณ 250 เมตรไม่ไกลนะครับขอบคุณนะครับอ้าว แล้วก็นี่ ข้างอบตนะครับ จะเป็นบ้านพักเนาะอันนี้บ้านเจ้าของบ้านแล้วกันมันจะมีบ้านพักให้เช่าทริโอบ้านเช่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปเมืองมาป้าบทุ่งหลวงนี่มีปันนี่พุ่นหวานนะครับพี่น้องเพิ่นมีเป็นห้องเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังให้เช่านะครับ แล้วก็เต็มแล้วนะจ๊ะนะครับ เหมือนบ้านจัดสรรเลยเดี๋ยวมาชมกัน แล้วก็ขอบคุณห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ นี่ อยากได้ทองคำแท้ๆสวยๆลายใหม่ๆจากเยาวราชคิดถึงห้างทองลูกชายแม่ประเทืองนะครับ อยู่ที่เยื้องๆกับบขสพลพิสัยนะครับ พี่น้องซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำนะครับ ออมทองผ่อนทอง สนใจติดต่อได้จ้าโอ้บ้านสวยในบรรยากาศดี อันนี้เป็นบ้านเช่านะครับ นี่อยู่ข้างอบตทุ่งหลวงนะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอบพระคุณห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับ จะอยู่ที่ห้างอัศวรรณบิ๊กซีอัศวรรณพลพิสัยนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่9โมงจนถึง1ทุ่มจ้านะครับ นี่ทองร้านใหม่ๆสวยๆแล้วก็เป็นร้านทองที่ปิดค่ำที่สุดนะครับ พี่น้องเกี่ยวเข่าแล้วค่ำๆแน่กับขั้นสีไปฝากไปจำไปถอนไปไทยกะไปได้เลยนะครับ ร้านปิด1ทุ่มจ้าที่ห้างทองแม่ประเทือง3โดยเจ๊นำนะครับ ขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณร้านดาวเฟอร์นิเจอร์จ้า อยากได้เฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ มีทุกอย่างเลยที่นอนหมอนมุ้งตู้เตียงโต๊ะ พร้อมทั้งเครื่องอุปกรณ์ที่จะทำมาหากินประกอบอาชีพนะครับ ทั้งตู้แช่เตาปิ้งต่างๆ อุปกรณ์โอ้เป็นหลายอีหลีนะครับอยู่สามแยกตรงเวียงฟ้าเนาะสามแยกบ้านเฮากับห้องสามแยกเวียงฟ้านะครับ ฝากไปด้วยจ้ากับร้านดาวเฟอร์นิเจอร์นะจ๊ะนะครับอ่ะ อุ้ยบ้านงามบ้านงาม เป็นแต่อยู่นะครับก็จังอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยโอ้บรรยากาศดีสบายๆนะครับ นี่ธรรมชาติสวยงามนะครับ บ้านแบบ modern style แล้วก็ขอบพระคุณร้านเจ๊พรนะจ๊ะลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยจ้าอยู่ที่ตลาดชอเจริญนะครับ นี่เจ๊พรมันขยันไหลมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเรื่อยๆ ตอนนี้มีน้ำเต้าหู้น้ำฟักทอง นะครับร้านลูกชิ้นเจ๊พรแล้วก็มีลูกชิ้นหมูเด้งแล้วก็หมูเด้งปรุงรสนะครับ อยากจะได้ของแซ่บๆประเภทอาหารที่ว่าแช่เย็นเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับที่ร้าน ลูกชิ้นเจ๊พรลูกชิ้นแม่น้องพลอยนะครับเพิ่นผลิตเองเนาะหลายๆอย่างก็ได้ราคาถูกพิเศษเพื่อชาวพลพิสัยของเรานะครับ แล้วก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนเพจทุกท่านนะครับ แล้วก็ยังต้องการการสนับสนุนเพจอีกนะครับพี่น้องสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับแอดมินจะไปรีวิวสินค้า ร้านค้าหรือว่ากิจการของคุณให้นะครับในราคาพิเศษนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาร้านน้องชายนี่นะครับเดี๋ยวแวะมากินข้าวเดี๋ยวสักหน่อยจะ รีวิวอาหารให้ชมจ้าสวัสดีครับสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับนี่อยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญเนาะว่ามันเป็นมาทางไหนเนาะนะครับน้องชายเพิ่นมาเปิดนะครับที่นี่เนาะน้องที่ว่าเป็นแฟนคลับของ FC ของเพจพลพิสัยบ้านเฮานะครับเพิ่นติดตามเฮาตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกไปทำงานบนเรือสำราญที่อเมริกานะครับพี่น้องแล้วก็กลับมาก่อนโควิดเนาะแล้วบัดนี้หลังโควิดก็ยังกลับบ่ได้นะครับมีปัญหาอยู่เนาะทางพุ่นแล้วเพิ่นก็เลยต้องหาอย่างเฮ็ดก็เลยเปิดนี่นะครับน่าจะได้ประมาณไม่ถึงเดือนไหมเนาะเดี๋ยวเราไปสอบถามกันนะครับพี่น้องนี่อันนี้ร้านอยู่ทุ่งหลวงนะจ๊ะแต่ว่าโต๊ะเก้าอี้นี่หรูหราดูดีมาตรฐานนะครับ มีเพลงเพราะๆฟังฮะมีเครื่องดื่มเย็นๆนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับ โอ้เจ้าของร้านก็อยู่นี่สวัสดีครับสวัสดีเจ้าของร้านนะครับวันนี้มาแบบว่ากันเองกัน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พิเศษพิเศษเลยอ๋อเอา เฮามาเปิดได้ เดือนหรือยังเนี่ยเนาะตั้งแต่ที่
ในเดือนครึ่งครับ
ได้เดือนครึ่งประมาณนี้เนาะประมาณนี้อ๋อ นี่น้องสายเพิ่นกะไปทำงานเมืองนอกแล้ววันนี้ตอนนี้ที่ว่าติด เรื่องโควิดยังกลับก็ได้ แต่ดีแล้วแหละเอ้าก็ถือว่าไทยบ้านเราจะได้กินของแซ่บๆแถวนี้นะครับเอาไม่แดดแล้วเอานี้ออกหน้าเต็มจอมากเลยอาหารเด็ดมีอะไรที่เราอยากจะโชว์ครับนี่
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดครับเรือสำราญแล้วก็มีตาม่สั่งมี
นี ตามสั่ง
ยำมีเอ็นไก่ทอด
อ๋อมียำอ๋อมีกับแก้ม
มีต้มยำครับผมมีกับแกล้มด้วย
มียำมีต้มยำ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพี่ที่พี่สั่งพี่จะชิม เกาเหลาหมูตุ๋นแล้วก็กะเพราหมูกรอบแซ่บๆนี่มาแล้วมาแล้วนะครับเดี๋ยวมานั่งชิมกัน
ได้ได้
บรรยากาศดีดีพี่น้องนี่ลมเย็นๆนะครับ มานั่งกินข้าวไปด้วยเดี๋ยวขอจัดมุม เอาได้มุมแล้วนะครับพี่น้องมาเอาเดี๋ยวจะนั่งกินกันแบบแซ่บๆนะครับโอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์มา หัวจะฟรูหน่อยนะครับพี่น้องมา อันนี้จะเป็น เกาเหลาจ้า เกาเหลาหมูตุ๋นนะครับนี่เขาใส่ถ้วยแบบนี้เลยอ๋อแล้ว ราคาถ้วยเท่าไหร่จ้านี่ <laughs> เกาเหลาจะเป็น ปกติ ก๋วยเตี๋ยวหรือเกาเหลาในชามเท่าไหร่ครับ
35ครับ
35 บาทพี่น้องนี่35 บาทนะครับเด็ดๆเลยแล้วก็น้องชายเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเจ๊พรนะครับทั้งลูกชิ้นแล้วก็หมูยอนะครับนี่เขาแนะนำเพิ่นไปเพิ่นกลับบอกว่าโอ้ไปติดต่อร้านนี้แหละอะไรเงี้ยเจ๊เข้าใจดี
อ๋อได้ครับได้ได้
นี่เด็ดๆเลยนะครับนี่เสียบๆอ่ะ
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ครับเอาไหมงง
จวดจวดจวดอยู่ เดี๋ยวเราจะปรุงอ่ะแล้วก็อันนี้กะเพรา นี่นะครับ กะเพราหมูกรอบเผ็ดๆจ้าแซ่บๆ ขอชิมโอ้มีจัดจานสวยงามแบบมาตรฐานโรงแรม พอน้องเขาไปอยู่เทิงเรือสำราญนี่มีแต่แนวกินดีๆแซ่บๆแล้วก็เพื่อนอยาก ให้พี่น้องบ้านเราได้กินอาหารมาตรฐานในราคาพิเศษนะครับโอ้ขายบ่แพงนี่ แล้วข้าวเราขายจานเท่าไหร่
40ครับผม
ข้าว40 บาทโอ้สุดยอดพี่น้องข้าว40 บาทป้า ในเมืองนี่40ถ้าเป็นหมูกรอบอาจจะ50เข้มข้นไม่หวานไม่มากหลายกับเขา ร้านไหนเห็นประหวานนี่มากหลาย เพราะว่า ไม่จำเป็นต้องหวานอาหารอ่ะ เด็ดเด็ดเด็ด โอ้ยไม่รู้จะเลือกกินอย่างก่อนเอ้า เดี๋ยวเกาเหลาเอาไว้ซด แต่ว่าตอนนี้ขอ รีวิวอันนี้ก่อนจ้าแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง หมูกรอบๆนะครับหมูกรอบๆมากเลยโอ๊ย กำลังงั้นสดชื่นแล้วบอกเอาเผ็ดๆเนี่ยเพราะว่าแห้ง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 เบียร์มาแน่จากหน่อยพี่น้อง <laughs> ตาจะหวานหวานฉ่ำๆหน่อย ถึงเครื่องถึงเครื่อง สดชื่นเลย ตาสว่างส่วงส่วงวะ เนาะ ขาย ราคาไม่แพงด้วย ครับ ซดน้ำซดน้ำ กินกันต่อนะครับพี่น้องนี่มีหลายๆเมนูเด็ดแต่ว่าอันนี้เราเลือกขอเป็น เกาเหลาหมูตุ๋นนะครับนี่อันนี้ไม่แพงเลย เด็ดเด็ดเด็ดเอ้า น้ำซุปเข้มข้นนัวๆ ขอเติมอีกหน่อยเพราะว่ามักนัวหลาย โอ้มีกะปิด้วยนะครับ มา ใส่พริกอ๋อพริกเผาพริกเผาแบบนี้แบบนี้ เออมันต้องได้ อ๋อ ขอใส่น้ำส้มหน่อยนะครับ อืม อืม อ๋อ อืมเขามีมุมผักเดี๋ยวเขา ตามมาเอาผักก่อนนะครับ อืม เนี่ย ผักสดๆผักสดๆจ้ะ มา ใส่นี่เลยนะครับมีถาดให้ เออดีดีดี นี่ โอ้ไทยทุ่งหลวงก็ได้กินของแซ่บๆนะครับพี่น้องบ่ต้องไปในเมืองก็ได้นะครับนี่ สดๆเลยเอานี่แหละโอ้ยมีมะนาวมะนาวชอบชอบชอบ เด็ดเด็ดเด็ดมา ร้านสะอาดสะอ้านนะครับบรรยากาศดีแล้วนี่โต๊ะเก้าอี้ก็นั่งสบายๆนะครับ ชูเรฟชูเรฟชูเรฟ มา อืม ตรงนี้จะ นี่ไหนๆนานๆมาทั้งทีเนี่ยก็รีวิวไปเยอะๆเลยจวดๆ ชูเรฟ ผักพร้อมผักพร้อมจ้า อืม อืม น้ำบีบ อุ้ย งอกหน่อยนะครับ
แค่มีเพื่อนกับกาแฟสดสักแก้วก็มีวันดีๆที่บ้านได้แล้วค่ะ
ผักสดๆ
ใหม่แคปซูลกาแฟสดสตาร์บัคคาปูน่าลาเต้ ดื่มด่ำสตาร์บัคได้แล้ววันนี้ที่บ้านคุณ มีจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศ
ใส่หม้อแบบนี้ก็น่ากินเป็นแต่แซ่บ อืม นัวนัวนัว อืมอืม มี หมูเจียว มันหมูเจียว
นาน ความฝันของเธอและฉัน
อืม
ไม่คิด จะผูกพัน แค่มีกันมันไปยาวนาน ฉันนั้นไกล กลายเป็นเพียงแค่ฉันและเธอ ยอมรับเรื่องเราไม่ได้สุดท้ายว่าเราไม่กันเสมอ
อืม อืม แซ่บ พริกลูกน้ำ
สิ่งที่ไว้ ดูไหม จะสาย จะหาย ที่สายเกินไปใช่ไหม เพราะคิดจะปิดทุกความสัมพันธ์ใดๆร่างกายไม่เพียงฉันและเธอ
อ๋อ
ในวันที่
เลยไปได้ว่าพี่น้องมันแซ่บ
สุดท้ายว่าเราไม่เคยเสมอ
ครับ ถ้าไปมากับแวะมาอุดหนุนน้องเขาได้นะครับขายทุกวันจ้า เปิดเช้าฮอดค่ำเหรอพี่น้อง อยู่ข้างอบต.ทุ่งหลวงนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญจ้ามีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งนะครับเด็ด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  นี่ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับนะทุกคนก็จะมากินอาหารตามสั่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับ นี่คุณแม่เป็นมาจากในเมืองเลยจากทุ่งท่าเลยมาแม่ อ๋อบ้านที่ดุงนะครับมาจากบ้านที่ดุงอ๋อจ้าคุณแม่หนูนามาชิมนี่ร้าน บ้านลูกเสี่ยวเพิ่นนะครับมา อาหารแซ่บอาหารแซ่บตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับจ้า ดีครับออกมารับลมเย็นสบายๆครับพอดี จ้า เอาทางนี้รออาหารอยู่ นี่ครัวอยู่นี่นะครับอ้าว แวะไปมาผ่านมาแวะอุดหนุนได้จากก๋วยเตี๋ยวเรือสำราญนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มก็ไม่แพงอันนี้อาหารจ้ะก๋วยเตี๋ยวธรรมดา35นะครับพิเศษ45เกาเหลา35บาท โอ้อาหารตามสั่งก็จานละ40นะครับ สะอาดสะอ้านดีบรรยากาศดีนะครับนี่ ขายจนฮอดค่ำนะครับมาได้เลยนะครับที่ข้างอบต.ทุ่งคาดนะครับพี่น้อง เอ้ยทุ่งคาดเดี๋ยว <laughs> ทุ่งหลวง <laughs> หลายบ้านจะงง จ้านี่